ยืนหนึ่งเม่นเขาครับผมแต่ว่าตอนนี้ยืนหดกระโพดอยู่เม่นข่อยเองนะครับผม สวนทั้งลุมน่ะมิเหล่ากินมาเนาะ ลมก็แห้งๆนะครับอุ้ย และลมพัดตึง ยืนหนึ่งเม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นนาย มือเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพังยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กันกอดกว่าเหล่าเขา ยืนหนึ่งในใจเม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง มาเด้อผู้เรียกมวนไปรุม ไปแล้วพี่น้องมาเดี๋ยวสิบ่เลี้ยวคนสวนโอ้ย